มีคนมาป่วนน่ะ แฟนคลับมาป่วนเวทีน่ะ <laughs> โยกไปตาม
การรบกวนเหรอ ไม่เอา อ๋อ
ศิลปินเต้นไม่พร้อมกัน
กูเป็นแดนเซอร์กับไมค์แล้วมึงพวกมึงก็แบบว่า เป็นนักเลง เหรอ นี่
เอ้าโอเค เอ๋ยเป็นโปรไงว่าแล้วว่ามันต้องไปเติมมา อืมที่ไทยก็เปิดโปรนี่
ไปเติมมาเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแสนเดียวเองมึงก็เติมไปดิ
ใช่ กูเห็นมีคนขายไอดีตั้งบักหลายหนึ่งดู
มึงใช่เดี๋ยวกูไปขายไอดี
คิวเดส0.2
อีไม้อีสับ มึงอย่ามันรีกิวเดน หัวเราะเฮียอะไร
ถ้าขึ้นแรงไต่แรง เก็บแรงเขาเอิ้นเก็บแรงบ่แม่นเก็บเควส
โอ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจนะ
เฟซบุ๊กเหรอ
อ๋อ เออกูเชื่อมกับ Facebook
บ่ ID มันสิมี บ่มันสิมี ID ของมันอยู่
อ๋อ E 589000จะ
อีไม้
แม่น
ชกกันทำไมเนี่ย เดี๋ยวไปปรับกล้องใหม่ก่อนนะ30
มึงอย่ามายืนปรับอยู่แบบนี้นะอีไม้
จะทำไมกู นี่ไง
มันสิถือหัวแตกมันแล้วยิง
โอ้หยก หยกก็อย่าปรับเยอะหยกปรับขึ้นทีละนิดทีละหน่อยก็พอ ไปเรื่อยวะ
อืมกูสอน
เอาแล้วเอาแล้วอีเอ๋ยมึงเอาแล้ว
ฮะ
เกมคักมึงบัดที่นี่
ไม่ติดหรือเรายังไม่ติดหรือว่าเรายังไม่ตรวจวะ
เออกูว่าเราติดแล้วเราหายแล้วอ่ะ
เอาเขาต้องขามน้ำอีกเล่นนี่ โอ้แม่มึง
โอ๊ยบ้า ไม่ต้องข้ามเราก็วิ่งอ้อมขึ้นข้างบนดิ
เร็วว่ะ
เอ๋ย
ไอ้หยกไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมไม่รู้เรื่องเอา เอ๋ยมึงอ่ะ
มึงดานนี้เสร็จไปนอนนะ
SLR ไปไสเบิดวะ
โอ้ยขอโทษ
หือ
น่ะเห็นบ่
หยกอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่แน่
I got supplies.
กูเครียดแล้วกูเรียนนี้แล้ว
ๆอืม <laughs>
เครียดแล้วเครียดจริงกู
อ้าวโดนแล้ว หรือว่าเขาอยู่นี่ปิดประตูก่อนสิ อยู่บ้านนู้นมั้ง
Watch out!
เดาเอานะ โอ้ย อะไร อย่ามาร้องแถวนี้ให้อยู่ก็ให้อยู่แล้วหมายถึงจิ้งจกอะให้แค่จิ้งจก
เห็นแล้ว
อืมลั่นอีกแล้วอะ
อยู่ตึก นี้
Watch out!
เหมือนมันเห็นใครเลยอ่ะ
อาจจะเห็น
มันอยู่ชั้น สอง
Watch out!
เพราะว่ามันโยนมาใส่แถวกูมันอาจจะชอบชุดสีเหลืองของก็ได้นะ
Marked a location.
เห็นกูแต่ไม่รู้ว่าเห็นจากไหนน่ะ
ตรงที่กูมานั่นแหละมึง
แต่
ว่านะ
ถ้าบ้าน เนี่ยมุงอย่างดีแล้วมุง
ใช่
อ้อมไหม อุ้ยวงบีบ
กูอยู่ในวงแล้วอะ
กูวิ่งออกนอกวง อ๋อมันอยู่บ้านสองชั้น อย่างแรง คน ไม่รู้อะ แต่กูอะอาจจะตายแป๊บหนึ่ง เฮ้ โอ้ย ตะวัน อยู่นี่ วะ
Watch out!
มันอยู่หมู่บ้านว่ะตะวัน
Marked a location.
มันเห็นกู โอ้
โอ้
มายังไงวะคนนี้ไม่เห็นพื้นเลยอ่ะ
ข้าแต่พันยา
เอ้ยคนนี้ไม่เห็นพื้น
เห็นอยู่แต่ว่า
เห็นเท้า
ข้าแต่พันยาแหม
มึงมันมีสองคนระวังนะ จะออมสักกันหน่อย ไปโหลดไปโหลดไปสนมัน
อุ้ยมีคนตั้งโล่อยู่นี่ด้วย ไม่เห็นอ่ะ เอ้า
Watch out! Watch out! Watch out!
อุ๊ยนี่แหละคนนั้นแหละที่มันยิง เหลือกันแค่สองคน เข้าไปในรูแล้วอื
Watch out!
อ
Watch out! Watch out!
เดี๋ยวหาดูคนให้นะ
เออเวกเตอร์ก็ฆ่าได้มึง เออมันเป็นไผมัน
แล้วก็อยู่
Watch out!
นี้ ตรงนี้ตายอ่ะ
Watch out!
อยู่ในวงแต่หยกกูกลัวมันฆ่ามึงอ่ะ
เหลือหนึ่งตัวตั่ว
เชี่ยใช่เหลือแค่หนึ่งคนเองไม่เหลือสามคนตื่นเต้น คุณนึกว่าเหลือกันบักหลาย
เอา อยู่ไหนเหรอ
Watch out!
เอามึงมาที่ขางกูเลย
Watch out!
นี่
มีน้ำให้กินไหมอ่ะ ขอบคุณครับ กูไม่ได้ยินเสียงเกมเลยนะเพราะว่าหูฟังกูหมด
ลอง
Marked a location.
อ้อมหลังสไลด์ โยนระเบิดหาก่อนนะ
Marked a location.
ตาที่แล้วก็มาจบตรงนี้อะ
อืม
เอ้า
โอ๊ตเออใช่ใช่
เอ้า เย้ สุดยอดเลย เย้
สุดท้าย ก่อนนอนเลยสัตว์ ตั้งนี่แหละ
<laughs> เย้
We are number one.
อุ้ย ท่าเท่ว่ะ สุดยอด
อีหยกสุดมึงแหม